คุณผู้ชมคะความที่ประเทศไทยไม่ได้ลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัย แต่ก็ได้รับผู้หนีภัยการสู้รบมาอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะ ที่ผ่านมาการให้ความช่วยเหลือภาระต่างๆ ในการดูแลทั้งเรื่องของอาหารที่อยู่อาศัย ก็เป็นความรับผิดชอบส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทางองค์กรพัฒนาเอกชนหรือว่า เอ็น จี โอ เข้ามาช่วยดูแล แต่สำหรับเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาในศูนย์พักพิงชั่วคราว ประสบปัญหานะคะที่การดูแลในเรื่องของภาษาและวัฒนธรรมอาจจะไม่ได้รับการถ่ายทอดเท่าที่ควรค่ะ และความรู้สึกผูกพันกับประเทศไทยอาจจะมีไม่มากด้วย ติดตามรายงานชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆในศูนย์พักพิงชั่วคราวกับคุณวิลาสินีสุภรสค่ะ
กว่าจะอ่านภาษาไทยได้คล่องขนาดนี้ ซอแมทู เด็กชายจากพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านอุ้มเปี้ยม อำเภอพบพระจังหวัดตาก ต้องอาศัยการฝึกฝนมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆ เพราะนอกจากครอบครัวที่หนีภัยการสู้รบเข้ามาอาศัยในประเทศไทย จะยังคงใช้ภาษาพม่าเป็นหลักแล้ว การเกิดและเติบโตมาในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ก็ทำให้ไม่มีโอกาสได้ใช้ภาษาไทยเลย
สอนดีมากเลยครับ ผมเขาเขาตอนนั้นที่อยู่ศูนย์อพยพอะครับกอไก่ขอไข่ครับยังอ่านไม่ออกเลยครับ แต่มาอยู่ที่นี่ปหนึ่งนะครับอ่านได้หมดแล้วครับ
ตอนนี้ก็คือคล่องแล้วภาษาไทย
ครับคล่องครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรบ้าง
เขาชอบเรียนวิชาภาษาไทยอังกฤษครับ
ทำไมถึงชอบเรียนสองวิชานี้
ข้อวิชานี้ครับ ใช้โลกอะครับ อังกฤษคือใช้ทั่วโลกครับ
ซอแมทูเป็นนักเรียนในโครงการนำร่องที่เปิดโอกาสให้เด็กในพื้นที่พักพิงชั่วคราวได้ออกมาเรียนหนังสือในโรงเรียนของรัฐบาลร่วมกับนักเรียนไทย ซึ่งก็ทำให้เด็กๆกลุ่มนี้มีโอกาสเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมไทยมากขึ้น โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันมีเด็กในพื้นที่พักพิงชั่วคราวเข้ามาเรียนในโรงเรียนบ้านร่มเกล้าสี่ทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยหกสิบหก คน
สิ่งที่ได้อันดับแรกคือการเป็นเพื่อนเพื่อนด้วยกันนะการรู้จักกันการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าจะ อยู่ในลักษณะของผู้อพยพก็ดี หรือคนในพื้นที่บ้านอุ้มเปี้ยมก็ดีแต่เมื่อเด็กๆเขามาอยู่ร่วมกันในโรงเรียนแห่งนี้คือบ้านร่มเกล้าสี่เนี่ยสิ่งแรกที่เห็นชัดเจนคือการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขด้วยกัน นะครับลดข้อขัดแย้งกัน
นอกจากต้องการเรียนภาษาไทยแล้ว เด็กๆบอกว่าการออกมาเรียนในโรงเรียนนอกพื้นที่พักพิงชั่วคราว ยังทำให้พวกเขามีหนังสือรับรองวุฒิการศึกษา และมีเพื่อนคนไทย เพื่อในอนาคตที่พวกเขาพ้นสภาพจากการเป็นผู้หนีภัยการสู้รบ จะได้นำสิ่งที่เรียนไปสร้างโอกาสที่ดีในชีวิตอย่างบ้านเกิด หรือแม้แต่การไปศึกษาต่อในประเทศที่สาม แต่กว่า สาม ปีของโครงการนำร่องที่เปิดโอกาสให้เด็กๆในพื้นที่พักพิงชั่วคราวได้ออกมาเรียนหนังสือพบว่ายังมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณอาคารเรียนครูผู้สอนที่ไม่เพียงพอรวมถึงการขยายโอกาสเหล่านี้ให้ไปถึงเด็กๆในพื้นที่พักพิงชั่วคราวอีกแปดแห่ง
ที่ มีนักเรียนจากศูนย์พื้นที่พักพิงอพยพมาเรียนที่โรงเรียนวัดร่มเกล้าสี่นะครับ ในเรื่องของภาระอื่นๆนั้น จะไม่มีนะครับแต่ว่ามีเรื่องของอาคารสถานที่ห้องเรียนนะครับแล้วก็ครูผู้สอนบุคลากร เมื่อมีเมื่อมีนักเรียนเพิ่มมากขึ้นอาคารเรียนและก็บุคลากรก็ต้องเพิ่มขึ้น จากปัญหา
ปัญหาการศึกษาของเด็กในพื้นที่พักพิงชั่วคราวเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้องค์กรที่ทำงานช่วยเหลือด้านนี้พยายามผลักดันร่างพระราชบัญญัติผู้ลี้ภัยเพื่อให้มีการกำหนดกรอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับสถานะผู้ลี้ภัยระยะเวลาในการอาศัยอยู่ในประเทศรวมถึงแนวทางในการให้ความช่วยเหลือที่สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมรายชื่อเพื่อเสนอเป็นกฎหมาย แต่สำหรับเด็กๆแล้วพวกเขาบอกว่าแม้วันนี้จะยังไม่รู้ว่าในอนาคตจะตัดสินใจไปสร้างชีวิตใหม่ในประเทศที่สามหรือกลับไปยังประเทศของตัวเองแต่การที่ได้มีการศึกษาอย่างทุกวันนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ประเทศไทยได้มอบให้แก่พวกเขา วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน